สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ มาวันนี้นะครับก็เราจะมาพูดคุยกันตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ เรื่องของการ์ดปลอมนะครับ ที่ไม่ใช่การ์ดบอสนะครับนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าในเซิร์ฟเวอร์เรานี้นะครับ ก็จะมีการ์ดแท้การ์ดปลอมมาให้เราใช้ใช่ไหม แล้วการ์ดปลอมที่ไม่ใช่การ์ดบอสนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม ใบนะครับ เดี๋ยวผมขออ้างอิงจากตู้ Wishing ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันมีใบไหนบ้างนะครับ พอเราเปิดเข้ามา ในหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการ์ดอยู่ ห้า ใบ พวกนี้นะครับก็คือเป็นการ์ดม่วง tier ทองนะครับนะ tier ทองนะ เพราะว่าเพื่อนผมให้ข้อมูลมาว่ามันคือการ์ดม่วงนั่นแหละ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตกเนี่ยอะไรพวกนี้มันจะยากกว่าการ์ดม่วงทั่วๆไปนะครับนะ ก็มีทั้งหมด สาม ใบนะครับที่เซิร์ฟเวอร์นี้ทำออกมาเป็นการ์ดปลอมให้เราแลกใช้นั่นคือใบแรกคือ Hydra นะครับ ความสามารถของมันคือตีกึ่งมนุษย์แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่พูดถึงข้างล่างนะครับในการอัพดาวนะ โอเค ไปใบที่สองก็คือ Scale Walker หรือการ์ดเหมืองนะครับ โด P Attack M Attack อีก ยี่สิบ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อขนาดกลาง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับก็คือวัวนะครับ เรียกง่ายๆว่าวัว P Attack M Attack เหมือนการ์ดเหมืองนะครับ แล้วก็ความเสียหายต่อขนาดใหญ่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ความจำเป็นของการ์ดพวกนี้นะครับมาใบแรกนะครับ Hydra ตีกึ่งมนุษย์แน่นอนครับ พวก Guild League นะครับ Guild War หรือการ พี วี พี การเล่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สามสาม ใช่ไหมเนี่ยการ์ดใบนี้นะครับ มันก็มีความจำเป็นอย่างมากในการที่เพื่อนๆนะครับ ที่เขาเป็น ไม่ต้องไม่ต้องโปรก็ได้ ทุกคนน่ะ ถ้าอยากได้คะแนนดีๆ หรือแบบอยากตีแรงๆนะครับ ใบนี้ก็จำเป็นมากๆเลยนะครับ หรือบอสบางประเภทก็เป็นกึ่งมนุษย์นะครับนะ ก็สามารถใช้ใน สถานการณ์แบบนั้นได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ monster นะครับ โอเค ใบที่สองนะครับ ก็คือการ์ดเหมือง ความสามารถของเขาคือสร้างความเสียหายต่อ monster ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าก็แรงเอาเรื่องเลยนะ ก็ แล้วทีนี้เอ่อจะว่ายังไงดี ความความสามารถของมันขนาดกลางแน่นอนครับ ใช้คู่กับ Hydra ก็ได้ เพราะมนุษย์นะครับ player ทุกคนขนาดกลางหมดนะครับ monster บางตัวนะครับ ขนาดกลาง บอสบางตัวขนาดกลางก็เรียกว่า คือถ้าเป็น sniper ใช่ไหม เขาจะบอกว่าให้พกการ์ดขนาดการ์ดเผ่าจบเลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ และ Scale Walker ก็คือการ์ดขนาดนั่นเอง ส่วน Hydra เรานับเป็นเผ่านะครับ กึ่งมนุษย์นะ ใบที่สามวัวนะครับ ความสามารถก็คือตีขนาดใหญ่เข้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อแรงขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นี่ก็เป็นการ์ดขนาดเหมือนกัน บอสแทบทุกตัวนะครับ เป็นขนาดใหญ่ บอสกิจกรรมแทบทุกตัวเป็นขนาดใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ทีนี้นะครับ ประเด็นมันเกิดขึ้นมาว่า มีผู้เล่นนะครับ ที่เขาบอกว่าการ์ดปลอมพวกนี้นะครับ มันไร้ประโยชน์นะครับ มันไม่สมควรจะไปแลกมาหรอกเปลืองแต้ม เปลืองแต้มนะครับ แล้วก็ เอ่อไปหาการ์ดจริงมาใช้ดีกว่า หาการ์ดจริงนะครับ การ์ดม่วง tier ทองให้หาการ์ดจริง แล้วก็ มันไม่สมควรเอามาใช้นะครับ ทีนี้เนี่ยในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องการที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่ามีความเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ ว่าถ้าเราเป็นผู้เล่นนะครับ สายฟรี สายเติมน้อย หรือสายดวงไม่ดีเลยนะครับนะที่เปิดเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ ตีเท่าไหร่แม่งก็ไม่ตกนะครับ ต้องรอกี่เดือนถึงจะตกให้ก็ไม่รู้ แล้วกว่าจะเก็บแต่ละใบมาอัพดาวได้เนี่ย เรียกว่า เรามองตากันแล้วก็รู้ใจกันดีอยู่แล้วนะครับ สุลต่านบางคนทุกวันนี้ก็ยังฟาร์มเหมืองกันอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะ มา มาเริ่มแรกนะครับ มาที่ Hydra กันก่อน เพื่อนๆนะครับที่เอ่อยังไม่มีการ์ด Hydra เพราะว่า Hydra เนี่ยมันเกิดน้อยมาก มันไม่สามารถที่แบบว่า มันแบบมันมีจำนวนน้อยอ่ะ มันไม่ได้มีแบบเป็น map ตายตัวของ มันมี map ตายตัวของมันแหละ แต่ก็มีคนจองแล้ว เราก็ต้องไปแจมเขาอย่างนั้นหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ แล้วกิจกรรมเนี่ย อย่างเช่นพวก guild league ใช่ไหมอ่าเราผมจะยกตัวอย่าง guild league นะครับ กิลที่ไม่ได้เป็นกิลใหญ่นะครับ กิลเล็กๆ มีประชากรน้อยๆนะครับ ก็สามารถเล่น guild league ได้เพื่อเอาคะแนนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วบางทีลงไปเนี่ยแทบไม่เจอใครเลยก็มี หรือถ้าเจอแล้วก็มันอยู่ในระดับที่สูสีกันได้สู้กันได้ การ์ดใบนี้ก็จะสามารถทำให้เราเก็บคะแนน guild league ได้ ดีมากๆเลยนะครับนะ ก็เพราะมนุษย์นี่ใช่ไหมมันเป็นขนาดเนี่ยมันเป็นเผ่ามนุษย์อะเรายิงเขาแรงขึ้น เราก็มีโอกาสที่จะชนะเขามากขึ้น แล้วเราก็ยิงไม่ตกสักทีใช่ไหม เพราะงั้นนะครับเพื่อนๆที่มีเอ่อแต้มถึงนะครับ อย่างอันเนี้ยผมมีอยู่ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ ก็คือเก็บจากกิจกรรมแหละ ผมคิดว่าการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดทางเลือกให้เพื่อนๆ ก่อนที่จะได้การ์ดจริงมาใช้นะครับนะ เพราะว่าในระหว่างที่เราเอาการ์ดนี้มาใช้ก่อน เราก็ไปฟาร์มหาก็ได้นะครับ แล้วพอเราได้มาใบจริงมา แล้วก็เอามาเปลี่ยนกับใบปลอม ซึ่งใบจริงเนี่ยความสามารถมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ การหาแต้มอันนี้นะครับนะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะได้จากการที่เราลงกิจกรรมทำอาหารในกิลทุกวันนะครับ หรือเอ่อ guild shop pack พวกนี้ก็เป็นพวกเอ่อระดับหัวหัวกิลเขาซื้อแล้วก็จะแจกให้เรานะครับ Time Space และ Guild League นะครับ จะทำให้เราได้แต้มพวกนี้ดีมากๆเลยนะครับ ผมส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาย ที่เล่นตัวหลักจริงจังละกันนะครับ ไม่อย่าเอาวอดก้าไปรวมนะครับ เพราะวอดก้าเป็นตัวรองของผมนะครับ เล่นเป็นตัวหลักแบบจริงจังเนี่ย คิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยก่อนที่เราจะได้ใบหลักใบจริงมาใช้นะครับ มันทำให้เราสามารถสู้กับผู้อื่นได้ หรือเราจะยังไงดีอะเรายิงคนอื่นเข้าร้อยหนึ่งแต่ใบนี้มันบวกให้เราอีก แปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้เรายิงแรงขึ้น เราก็อาจจะชนะเขาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าการ์ด Hydra นะครับสำหรับเพื่อนๆสายลุยนะครับ ก็จัดไปดีกว่านะครับ อย่าไป เอ่องกแต้มพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถหาได้ง่ายๆทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนตัวที่วอดก้าผมต้องบอกก่อนว่าที่วอดก้าไม่เอานะครับ เพราะว่าเอ่อผมเอาไปทำอย่างอื่น เช่นนี่นะครับ ข้างบนเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมถ้าผมซื้อข้างบนเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอ แล้วมีอีกหลายใบที่ผมยังต้องซื้อนะครับ อย่างเช่น ผมต้องทำการ์ดใช่ไหมผมก็ต้องเอาแต้มเนี้ยมาซื้อการ์ดพวกนี้ไปย่อยนะครับ เพื่อเอาเศษการ์ดนะครับนะ การ์ดเมนดาโกล่าเนี่ยสามารถย่อยถึงได้ถึง สี่ร้อย เศษเลยนะครับ เพื่อนๆนะ ใครที่ยังไม่รู้ก็เอาแต้มพวกนี้มาซื้อพวกนี้ไปย่อยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล็งไฮด้าไว้นะครับ เราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ไฮด้าแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับนะ โอเค มาที่ใบที่สองนะครับ ใบที่สองก็คือการ์ดเหมืองนะ เหมืองใบนี้นะครับนะทำ damage ต่อขนาดกลาง แปดเปอร์เซ็นต์แต่ใบแท้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ในระหว่างที่เราฟาร์มกันอยู่เนี่ยนะครับนะ เราฟาร์มเหมืองไปด้วย เราก็หาการ์ดเหมืองใบนี้ไปใช้ด้วยก็ได้นะครับ มันแต่การ์ดอันนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บนานนิดนึง เพราะว่าแต้มที่เอามาซื้อเนี่ยถึง สี่พัน และเราเก็บแต้มอันนี้ได้แค่วันละ ห้าร้อย นะครับนะ เดี๋ยวไปดูอ่ะเราเก็บแต้มต่อเรามาดูบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ สูงสุด ห้าร้อย ต่อวันและ สองพันห้าร้อย ต่อสัปดาห์ ถ้าเราอยากได้การ์ดเหมืองปลอมหนึ่งใบ เราก็ต้องเก็บเป็นเวลาทั้งหมด สอง อาทิตย์นะครับ สอง อาทิตย์ ถ้าวันละ ห้าร้อยแปด วันก็แบ่งทำอาทิตย์ละ สี่ วันก็ได้นะครับ ใบนี้นะครับนะ ก็ อืม เพื่อนๆที่เล่นไฮด้าแล้วนะครับ หรือไม่อยากได้ไฮด้า เพื่อนๆมาใช้การนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นการ guild war guild league นะครับนะ เพราะว่ามันตีขนาดกลางและมนุษย์ก็เป็นขนาดกลางนะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าการ์ดใบนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มีเหมืองนะครับ อย่างน้องผมเนี่ยนะครับ ดูไว้นะครับ ไม่มีนะครับ ยังหาเหมืองไม่ได้ในตอนนั้น แล้วเขาเลเวลประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็คือยิงแรงในระดับหนึ่งสำหรับเลเวลตอนนั้นแล้วนะครับ เขาก็มาเอาการ์ดเนี้ยไปใช้ก่อนได้นะครับ แล้วพอวันที่เขามีเหมืองจริงเขาก็เปลี่ยนออกใช่ไหมเราเพราะว่าการ์ดพวกนี้เราไม่ต้องไปนั่งทำดาวเขาหรอก เราแค่มีแค่ใบเดียวเอามาใส่แก้ขัดก็พอนะครับ แล้วเราไปถ้าเราได้ใบแท้มาเราค่อยไปทำดาวก็ได้นะครับนะ ส่วนตัวผมก็มองว่าการ์ดใบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสาย พี วี พี สายลุยก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเหมือนกัน เพราะการ์ดเหมืองเนี่ยตกยากนะครับ ถ้าไม่ดวงถ้าไม่ฟลุกจริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเกือบๆจะการันตีกันครึ่งเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค มาเอ่อส่วนแต้มหาอันนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ หลายๆคนรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ วิธีหามันคือ อย่างเราลง Daily ประจำวันใช่ไหมพวกนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ Daily Quest ประจำวันนะ นี่ไปที่ Event นะครับ พวกนี่นะครับ เอ่อ เนี่ย Daily Quest พวกเนี้ยนะครับ Daily Quest พวกนี้นะครับ ก็จะทำให้เราให้เราไปทำนะครับ ให้เราไปทำเนี่ย พวกเนี้ย เอ ที ฮาซี่ นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้ ของพวกนี้มาใช่ไหมแต่ทีนี้พอเราลงเสร็จแล้วเราก็ไปลงซ้ำนะครับข้ามเซิร์ฟเวอร์เพื่อช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นเราก็จะได้แต้มนี้มาแบบง่ายดายเลยนะครับไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยคือเราลงซ้ำแม่งอยู่นั่นน่ะจนกว่าจะครบห้าร้อยแค่นั้นเองนะครับนะก็แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะมันจำกัดต่อวันนะครับมา มาดูใบที่สามกันนะครับก็คือวัวนะครับ การ์ดวัวปลอมเนี่ยส่วนมากนะครับหลักๆเลยที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือว่าอย่างวัดก้านะครับยกตัวอย่างวัดก้ายังไม่มีการ์ดวัวใช่ไหมมาหาอยู่แต่ระหว่างนี้เราก็ล่าบอสไปด้วย การ์ดวัวเนี่ยก็ทำ damage ต่อบอสให้เราได้มากขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะบอสส่วนใหญ่ก็เป็นขนาดใหญ่นะครับนะมันก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะผมก็ยังมองไม่ค่อย คือถ้าเราเอาการ์ดปลอมไปเทียบกับการ์ดแท้เนี่ยมันต้องไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถเอาอันนี้ไปแก้ขัดไปก่อนแล้วการที่เราไม่มีมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีตลอดไปแล้วเราจะต้องใช้การ์ดใบนี้ตลอดไปมันไม่ใช่นะครับถ้าเกมเนี่ยเขาทำให้เราสามารถหาการ์ดพวกนี้เนี่ยมาใช้ได้ฟรีๆนะครับนะถึงแม้จะไม่ดีเท่าของแท้แต่เราก็ใช้แก้ขัดไปก่อนได้ผมก็มองไม่เห็นว่ามันจะเป็นการเสียหายตรงไหนนะครับแล้วก็ยกเว้นแต่ว่าเปลืองแต้มเพื่อนๆจะเอาแต้มไปทำอะไรนะครับทีเนี้ยมันก็อ่าอย่างตัวเนี้ยวัดก้านะครับผมก็เอาไปซื้อยศซื้ออะไรอย่างนี้เพื่ออัพ title ใช่ไหมคือถ้าเรามีจุดประสงค์ในการที่จะใช้แต้มพวกนี้อยู่แล้วมันก็ มันก็ มันก็ไม่เรียกว่าเป็นการเปลืองนะครับมันอยู่ที่ว่าใครจะใช้แบบไหนมากกว่านะครับนะเอาที่เราสะดวกนะครับเพื่อนๆอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาบอกมาว่ามันไม่ดีเราก็เลยไม่ใช้มันมันก็ไม่ใช่นะครับสถานการณ์คนเราไม่เท่ากันนะโอเคเขาอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมครับเขามีการแท้อยู่แล้วแล้วเขาก็มาบอกว่าการ์ดปลอมไม่ดีอันนี้ก็ถูกของเขานะครับโอเควิธีการหาแต้มอันนี้นะครับก็คือเราไปลง Guild League นะครับแล้วก็ team deathmatch นะครับเราก็จะได้แต้มนี้มานะครับแล้วก็ถ้าเป็น Guild League เนี่ยเราจะได้สองค่าเลยนะเราจะได้แต้ม Medal of อันเนี้ย Collect อันนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นแต้มอันนี้ด้วยนะครับเอาไว้ เอาไว้แลก Hydra ได้นะครับนี่นะเราจะได้ถึงสองอันเลยนะครับในกิจกรรมเดียวนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดปลอมที่ เป็นทางเลือกให้ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายที่ยังไม่มีของนะครับเอาไปใช้ได้ก่อนนะผมคิดว่ามันก็ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะเอาการ์ดพวกนี้ไปใช้นะส่วนตัวที่วัดก้าไม่ใช้เพราะว่าเอ่อผมเล่นเป็นตัวรองอยู่แล้วแล้ววัดก้าเนี่ยสาย พี ไม่ได้เป็นสาย พี วี พี ก็ล่าบอสเนี่ยแค่แจะบอสเอาของไปวันๆก็แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวหลักๆเรียกง่ายๆว่าก็เป็นตัวคอนเทนต์นั่นแหละนะครับแต่วัดก้าก็น่ารักนะครับผมก็รักวัดก้านะโอเคขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับขอให้ฟาร์มการ์ดได้ไวๆขอให้ได้การ์ดแท้มาใช้กันในไวนะครับแล้วถึงตรงนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับแล้วก็กดแค่ครั้งเดียวพอนะครับไม่ต้องกดเบิ้ลนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะผมก็จะมาฟาร์มวัวอย่างนี้แหละทุกวันเลยจนกว่าจะได้นะครับก็เอานะวันนี้ก็แค่นี้ละกันไปละบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน